บัดนี้เป็นครั้งที่50ตรงกับวันที่30ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้าวัชรพงศ์สุวรรณสิลป์ขอเป็นวาจาสาธรรยายพระธมนต์ทบายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสาังฆบูชาและเป็นอาเจยบูชาแด่องค์พระกวัติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จด,ดุลหลวงปู่บุญเต๋าหลวงปู่เสดาตรทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดรมบุญีขอเทพ่ยมเเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาธยายของ้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคร,รูบาจารย์และเทพเจวาดาทั้งหลายจงโปลดจงบันดาลให้จิตของ้าพเจ้าเป็นสมาธรริบนแก่การสวดสาธยายมนต่อไปปิดสวดเจ้าวดา สมันตาจักวารีสุวัตระกัจจันตุเรวตาสัตตมังมุนีราชสาสุนันตุสักขโมกขังสาเกฆามีจรูเปกิริสิการะตเตจันตริเกวิมาณีทีเปรัตเตจักฆามีตรุวะนาหะคเนเขวันตุมิเกเตภูมิมาจยันตุเทวาจาราตราวิสาเมยักขันตปนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนีมรบจันังสาธรโวเมสุนันตุทำมัสนาคารุอยัมปัตันตาทำมัสนาคารุอยัมปัตันตาทำมัสนาคารุอยัมปัตันตา บทสวดนมะกราศี ata, ana, sam sam ana, ีกาถานามตัสะภะวะโตวะโตสมมาสมุตสันามุสะภวโตะโตสมมาสมุตตานามุตสะภะวโตวะโตสมมาสัมุสตาบทสวดสัจจกิรยาคาถานาที่มีแสดงยังบุตมีแนังวะดังเอิทนัสัาวเชเอนสุดถิมสุปดานาทีมีสดงยังรามมีแนังวะดังเอเทนัสัจวเชเอนสุดถิสุสปดานาที่มีสดงยังสังขุมีแสดงวดังเอเทนัสัจวเชเอนสุดถิสุสปดา บทสดมหากรุณิกโกนาโถอาทิตาะคาอาทิกาคาถามหากรุณิกโกนาโถอัตยริสัพพะปานินำบุเรศวะปันมิสัพพะปตัวสัมบูติมุตมังเอตินัสัจวัตเชนะมะหุตสัพพุปตะวามหากรุณิกโกนาโถอิจฉริยสัพพะปานินำบุเรศวะปันมิสัพพะปตัวสัมบูติมุตมังเอตินัสัจวัตเชนะมะหุตสัพพุปตะวามหากรุณิกโกนาโถสุขายาสัพพะปานินำบุเรศวะปันมิสัพพะปตัวสัมบูติมุตมังเอตินัสัจวัตเชนะมะหุตตสั महा सो में सो स सके रठी पी म् मा बने माता पी कोस नदि च ही पुजते ही स पह हैं वा रानते हीसा सशररोों थ तुही थे था यहे को यह रसानी दते ปิตาหุนติพระกบังตังทศเสนาญาปิกุสังกันจ่าเถกุสังตุนังสตาบสกายิกานังเทวานังเอตัดหสียังกุปะากวาสังเคสุวิญันติกขปิลวัชสิมิงมาวเนมหัตาปิกุสังเกตนัตถิปจามเทยิปิกุสเตหิสัพเพหิวะอรันเตหิตาสิจัโลกะทาตุหิเทวตาเยปุญญาสันนิปิตาหุนติพระกบังตังทศเสยะญปิกุสังกันจ่ยันนุนมะยมีเยนะปะกกว่าเตนุสังกมเยะ កាមុញ្ញឧបសង្ឃំតវោភាវកវតោសានតិកេអិបច្ចេកកថាភាសិយាមទេតកោតាទេវតាជយថាពីណម្មបរពោបុរសសមនិតង្វាភាហង្បភាសរិយាបភាសិតង្វាភាហង្សម្បញ្ញាយឯវមិវតតាបតសេសុនីមិសុវន្តរិតាបកវតោបុធបរតោបាទរង្ហទង្ ata ko ta de wata ba kaman ta ato wa te gaba e kaman a tan so e kaman ta te ta ko e ka de wata ba kaman to san te ke ba ki man ya ta na ba si ma sa ma yo ba ma ya ta ma ka ta ta mu ta ma sa ta ki ta ye wa ta pa na chi ta san ka te ta ko pa ta ba kaman to san ki i man ga ta na ba si ta ta ra pi ka wo ta han su ji ta ta no u ka ma ka su sa na ti ne da ni ga he ta wa in de ya ne ka ti ta ti อะไรกูว่าปิวัติประกัตสตรเกอีมันกะทั้งอาภาษณิเจตวาคิลังเจตวาปรีคังอินทขีลังโอหะจัมมชาตจันทิตตาวิมาลาจาตุกุบตาสุตันตาสุ ทุนาคาติอะตะโกะปาราเทวตาปะกวาโตสานิเกอิมังกาตังอปาซิเยกิจิพุตังสานักาตาสีนาเตกิวิสันติอปายามุปิงปะหายามนุสังเทหังเทวะกาญจงคดิปุลิสันติเทอตะโกะปะกวาเตพิกุอามันเตสีเยปุยเนสิเจปุยเนนาปิคเวทัสสุโลกะตุสุเทวะสานิปติตาหุนติตถาคตังตัสัญญาปิกุสังกันจะ

ပိကဝေသိဝကငရဏနာမနီတာသနာတာသတုကံမနိစေလောပ္ပါသာမိတေဝံပေတေကုဝေတေပိကုဘဂဝတောပဒသောဝေတောငောချမနောသီလောကေအဒတမောတစီလောကမေလောကသာမိယတဘုမတတစိတာစိတာ kirika para mai ta ta zama ita bu dozi ha ba zan ina lomba tang sa bi sa bu no o ta ni ba sa su ta i ba sa na ma na wi la bu nyo ba ta zita ya ta ka ga bu ya ta wi ta do ma sa ta ke sa ke ta sa ni te te ba ka ya bi kan ta di bi cha sa sa na te sa ba tu ni ya na am sa na sa na ya ba ke sa ma ta ko na sa ta sa ta li sa ta ke sa ta na am na ba ta so na ta ba ta ko ni sa sa pa bu ta ta sa ba ma ja ja ba ta wa ma ta do ma sa ta ta ke na

Tahu pakai seperti berang. Kuli mati sang acara tata ada tahu pasal seperti kumatan nak tu bima acara yang sesuatu kau tak nama bapara. Jadi mentua jim tu mana mentua acara mana bi kamu kau langsung Aki nanti sang acara wilu. Oh tahu pasal seperti kumatan nak tu bima acara yang sesuatu kau tak sabar nama bapara. iti mentua. Jadi mentua mana mentua acara sesuatu muda mana bi kamu kau 도시만이 자나

นะมส่ทุ่งจะกินุกันทุนิ้นกจะปานาทอุโยจะเทวสูโรตจะมาจะไดจิตจาสิโนจากขันโพนโรชาจะนโนสะโพอากูจะสโเจวันติมุโรสุวะจะสาอิจญะาราชโนขันตปาสาราชุบิโนวะธมาวีโมทามนาพิฆาบงที่คูนังสมณีนังอะกูปนาภาษานากาวิศาาสาาจักาบการพัฒนาตระรากูปยาคาสัตญาติมียามุนาตจารัฐะจากูนะยะสโน

ตนเวกสาเมืปจิติันจิตจะพะรัตนมุจีสัตตันต์เิริบุตรตานังสเพเวโรจนามกาสันนายิวาสันนายตวะปริงเสนางราหูกระตาปุปาคัมุสาวมโยตานิปตันเตอาโปเดเทวาปฏิวิจิตโตเตโชจาวาตถาคบูปัญญุนาวุราเทวาสมโมเจรสาสามิตากรุณาคาริกาอาคุ สติกยสะเพนะนตะเวนโที่มันโตมันโตวันนมันโตสุนมนานพีกมุมุลังสมิุนังเป็นดูจะได้วาสายิจาสามถจะทุกเวมาจาุสุวิาเวะจะท่านะกูปรกิตตวาสุยสุวาเวาสุยมกประกิตานะขานขตานีปรกิตวาอากูมันทราหกาบสุนงมุสุเสถโสภะกะปริยตโตทัศสตสกกายาสเพนะนตะเโต ที่มันโตจตีมันโต้อมันโตสัสนตมมนาิคามุขงนึงางได้กูสะพูเวาจะละมัิสิขาลิวะริตาาจารุาจุมาบุัสปาสโนวรณาาธรมาจรานชกาสูรย์ุจิรกุอากอาสวัิสโนทสเตกาสเปนนาตวินโนที่มันโตจิตมันโต้อมันโตสัสน โอทามันนาี่การมุขดังสมนาัสมานมาันามาสัมมาุจิมาอิทาปัจจุกาอากุโคมโนเป็นสกาอาทาโกโยเทวาเจจะลุหิตวสิโนปารกะมาภรกะอากุเทวาจะสินโนทสศเสตยัคยาสเปนนาณาตบุญโตญิมันโตจิมันโตวันดามันโตชัชโนมุตาันนามิกมุขดังสมุนังสุการุงหาบราอกุเคสาสาโอทาแต่ใครขมามปุกาอกุเทวาวิชาคณะสถาธัตาหัตราชคาวิศวิศก้าเจสัิโนโอทานิยังอากาพุโนโยจิต ทีิสาอภิวาสติทัาเตายาสเปนอนนาตมิโนอิทิันโตจิติมันโตวนน้นวันโสัโน้มานายพิการพุทังสัวันัเคมียาตุายามากาตาจะยาสสินโดลาพิตการัมะเสตาโชตินามาจะสวานิมานฤตินิมานฤติโนอากะทกะริมิตาท้าสตายาสะเป็นนาตมิโนอิทิันโตจิตมันโตวนน้นวันโสันโน้มนายิการทังสังติงวันัง สาธิตเตถวัติกายาสเปนนาณาตมินโนนามันวะเยได้คุณอาการจุนเยชนเยสาธิษาสาธาภพุทธเจติมาขีแรงคุณทินัปปานาสวังทักเกบุขระนาคังจันนาวาสิสิตังสุปมาปุตรมโตจัปรพุทธิธิมโตสันนอุ เจาปุตังทิมโตสาสันนักุมารติโสจาโสภะ้สมังสาสัพพมสาสัพรมรคารัมหาปรมาิติอุปปันโนชิติปนโตปิสมะกัญยยัสสสิโสทัสสะอิระโกปเจกขวเทวสิโนเตสันจามาใช้โตอาคาริโตปรวาริโตเตชะเตชะสัพเพิกันเตนเตเดวเตมะเกมะราเถนาอภิการมิปัสะานาสาพัญยังเอตากานาธรปัตะราเกนะปมตโวสมตาปรวาริธรมะวจีตะโกจินางีีตะธรรมไมเนวะกนาเสนัเปตยีปินาธรมจรตลังกตะ สัลังกตวาณิเพราวังยถาาปุสโกมีโกตนาังโจสุพิจุโกตถาสโหจุธาวันติสังกุโตอัยยังวเสจันตัสะปังอภิญญาโยกิทวะนาจักุมาตโตมัติสัทธาสาวกกะสาสนิรเตวนนเสนายพิกันตาเทวิชนาถวิกขะว ดิจาตัมมบัณฑงสศวาพุทธศาสนางวีตาลังิปะคำมงนลแสงลมันปีจึงจำเป็นวิชิตแสงฆารมั่นยินดีไดสัสิโนโมตันติสาโพตเตหีสาวกเทเจเนสุตตาอติอดสุจุลชยปกรณนามโมเมผูตเจจัสารัตนตยธรรมมิกาเตชัพปสีติปสีเทวานารยะนารยาปรเมสุราสิติพระมาจะอินทาจะตุโลกาคมพีรักกาสุมุธามุขตุงกังคาจะสะพัม สอาพรมะชัยยะปัสสิติพรวันตุเตชัยยะชัยยะธรานิธรีอุทาติอุตานีนาที่นาทีชัยยะชัยยะฆะาคนละต่อรันิสายนิรายสายเสนนมุร่ามารุราชพลและนรชีชัยยะชัยยะคำพีระโสมพีนาเกนทนาคีปิสาจจับปูตการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตารุกีชัยยะชัยยะสิกีสุตาทานุมุกขาชาชัยยะชัยยะวโรณัมุขาชาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาโกขากุลักควันเถก อัยยชยยะข้าชกคนนตุรงสุขราผู้ชงสหพยาคดีปาชัยชยะวรุณมุมขายาตาชัยชิตาชิตาเสนาีปุปูาสุปนาสุทธินรดีชัยชยะสุขะสุขาชีวีชัยชยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชยยะธรณีสันตินตาสาสาธาชัยชยะมังระมังกราดัญญาภาวะเข ชายยะชายยวโรนยาเกีชายยะายะรักาเสตุรภูชะเตชาชายยะชายยะพรมเมธะคะนาชายยชยยะราชาทิราชาชายชยยะปตะวิงสามพังชยยะชยะอรันตาปเจะพุตสาบางชัยยชยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชยะชยะพรมมสุรโกชยชยนาโกวิรุณโกวิรุปโกจันทิมาราวิอินโทจะเวนทตโยจักูเวโร ปโรโนปิจะอิกคิวายโยจะปานชนหุกุมาโดทัตตาระตะโกอัตตารสะมหาเทวาสิทธิสตาปัสอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพา ชยะราโมพระวรตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชชายะกลงเอเตนะชยะเตเฉนะชยะโสติพระวันตุเตเอเตนะปุตเะเฉเฉนะโธตุเตชยะมังคารังชโยผีพุทธะสัสสิริมาโตอยังมาราสัจปาปิมาโตปาราชโยโคสยัมโพธิมาเดวโมจิตาชยะตถาพระมคณามหิสินุโย ผีพุทธศาสนิกีมัตโตยังมาราชชะปาผิมัโตปราชโยโคสยามโพธิมันเดปะโมทิตาใช่ยถาธาอินทักขนะมเหสีโนชโยุผีพุทธศาสนิกีมัตโตยังมาราชชะปาผิมัโตปราชโยโคสยามโพธิมันเดปะโมทิตาใช่ยถาธาเทวะขนะมเหสีโนชโยุผีพุทธศาสนิกีมัตโตยังมาราชชะปาผิมัโตปราชโยโคสยามโพธิมันเดปะโมทิตา

Aka pato pamo deti susa katang semang karang sepa patang suhutang suhudo suhunto sejusi tang brahamacharya patakina kayakamang baca kamang patakina patakina manus kamang paniti te patakina patakina ni katawa narapan tatte patakine te antarata sukita pramha putta sasane aroga sukita ho thasa sabehi yati pi โนนโตปนโตเยเทวะอัสสัมชิงทานอติกตาอิกายกาสทาหนตุสุกิตาหントေสัพพเตโสัพพทายากจิปัตตนาเตสังตัพเพปะเรนตุมโนรทายุตตะกะเดปะวะสันตุวะสังวะสาวะรกาโรคาจปัตตวเตสังนิวะเรนตุจสัพพากายาสุังิสุังอรหันตุยารหังสวธมยามตัง एवं मे सुतं sama yang भगवासा अतियां विहरति एके तमे अनेका पित्तिकस्स अरमे तत्रगो पकवापि गुहं मन्ते सी भिको वदन्तेति ते भिकु भगवतो वचनं ससु भगवा एततव ตถาคตานาอนุปาทาวาตถาคตานางติตาวาสาธาุธรรมะติตาธรรมะนิยมกาสัพเพสังการาอนิจจติตังตถาคตโตอภิสัมอภิสัมภูชาิอภิสัมเมติอภิสัมภูชาติวาอภิสัมเมตวาอาทิกาติเตเสติปัญจาเปติปัตตะเปติวิวัณติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังการาอนิจจติอุปาทาวาปิกขเวอุปาทาวาปิกขเวตถาคตานาอนุปาทาวา ตถาคตานังติตาวะติตาวาสาธาตุธรรมะติตตาธรรมานิยมตาสัพเพสังฆาราตุฆาติตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตาภิสัมเมตวาวจิกาติเทเสติปัญจะเปติปัตตะเปติปิวระติปุจติอุทานิกัลลนติสัพเพสังฆาราตุฆาติอุปาตาวาบิกเวตถาคตานังอนุปาตาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมะติตตาธรรมานิยมตาสัพเพธรรมานาตาติตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสัม เมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเ თ ตะวะจิกแติเทเสติปัญจะเปติปัตตเปติวิวรติพุติอุตานีกรุติสัปเดัมมะนัตตาติอิทัมโมโจะปะกวาอัตมนาเตปิภูปะกวโตภาสิตาอนิปินันตุอุุุุุุุุุุุุะุุตะคาถาอุุุุุุุุุุุุุุาุุุุุุุุุุุุุุุุุุุคุุุุุุุ ตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรได้ไม่ถึงพระวงสึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงใช่ถ้าติดตามไปนันตังอปัตตญจาอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจาโยตัมมังตัตตตาวิปัสสติอสังหิังสังขปังสังวิทามโุปรุวาเยผู้ได้เห็นธรรมันต์เตึ้น เฉพาะหน้าหน,นที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนยังกองแกนเอาควร,รพราคุณอาการเช่นนั้นไว้อาจจะวากขึนมาตับปางโกจัญญามาระนังสุเวความเปลี่ยนเป็นสิ่ที่ต้องทําในวันนี้ ความเพียนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ก็จะรู้วันตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังการันเตนามาเฮเซเนะนาัจุนาเพราะการปัดเปลี่ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามะตานิตังตังเวปัตเถรัตนตีสันโตอจิกเตมุนีมูนีผู้สงบย่อมกล่าวด้วยผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการตั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้มีผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวกขะปัจจัยขณะสเปีสร้างขาราณิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสร้างข้าราทุค้าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสพปธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนว่า ไม่ถือว่าราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอู่ท้วางชีวิตต่างชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืนทูวางอมรนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสัมายามาิตพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้ปรณะประโยชสานังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมีนียตังชีวิตเราเป็นของไม่เที่ยงมรนังเมนียตังความตายเป็นความตายของเราเป็นของเที่ยง บรรดาหนังเมนียต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาที่ควรที่วาตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิร่างร่างกายนี้ไม่ได้ยั่งอยู่นานอเปตับิญญาโนการปรสัสจากวิญญาณชุดโตอันเขาสิแลแล้นเสียแล้วอธิเสตติจากนอนทับปัตวิง่งซึ่งแผ่นดิน อาิงข้รารังอีวาประดุดดังวา่าต้นไม้และต้นฟืนอนิรัตทั้งหาประโยชน์มิได้อันธิจาวัตสร้างขาราสังขาราขตั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาว่าจรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปาชิตาวานิโรจันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูปสโมสุโคเขาเข้าเป็นสงบความเข้าไปสงบระนับสังขารตั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจา สตัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่ว่ริงสุจามริสาเรทีตายแล้วและกําลังจะตายตาเทวห่างมริซามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีมิเอจตาสังสโย,ยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยกสดสุเป็ตายยางกินจียังกินจีกุศลังกำมังสัตเปหิะเตหิประกันต่าอองบุญยังโนอนุโมตันตุสุนันโตปุโต เยเทวะอาสาหมิงทาเนอาทิกาตาทิก迦ยุกาสตาหุนตูสุกิตาหุนตูทุกาปะมุนจันตูมาตาปิตาสุกิตาหุนตูทูกาปะมุนจันตูสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตูทุกขาปะมุนจันตูสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตูทุกขาปะมุนจันตูสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพปิตาสุกิตาหุนตูทุกขาปะมุนจันตูสัพเพอาจาริยุปัจายา สุขิตาหุ่นตัวุกขาประมุนจนตสัพเพนะกัตตาสุขิตาหุ่นตัวุกขาประมุนจนตสัพเพเทวะสุขิตาหุ่นตัวุกขาประมุนจนตสัพเพสัมมารถตีนังสามิชันตุโวบทสดบูชาหลวงปู่ทวดน้โมโภทิสัตววกัรติมายะอิติปะกวาน้โมโภทิสัตววกัรติมายะอิติปะกวาน้โมโภทิสัตววกัรติมายะอิติปะกวาบทปฏิทานกถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีจูเบขาเรโพชิขาเรตาหิงตาหตาธรรมาตาเนนนััปตุปุชิตาชดโสติงรุนเตตวิหารมดเลเตรามาานับกาชาิกาโวสารามิกาธาปตอุปสกามจะเานกจะสสัปานาภูตสุิตาปัุเตชราปุชายปิจสัวา สังเสติชาทาอาตราวพปาริกานิยานิขังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกัสสการตุสังกยังท่าตุจิรังสัตตังธรรมโมธรรมัทธราชภูการาสังโฆตุสัมมาโกวะอาตายาจาริตายาจาอมเฮรักุปัตตัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิสัมปะปุเนยามาธรรมเมจาริยาปเวดิเต

สัพพะสัมปัสิติยาตานังตาตางสุสัตยาสีนังละคะนุสัมปทาภาวนาปิระตาหุนตุขะจันตุเทวตาคาตา

มิสะปะโสัตเปรุตตาประปตาปัจเจกานันจะยังเปรังกระดานตานันจะเทเจนารักันมิตามิสะปะโสัตเพรุทธาประปตาปัจเจกานันจะยังเปรังกระดานตานันจะเทเจนารักันมิตามิสะปะโสัตเพรุทธาประปตาปัจเจกานันจะยังเปรังกระดานตานันจะเทเจนารักันมิตามิสะปะโสัตเพรุทธาประปตาปัจเจกานันจะยังเปรังกรันตานันจะเทเจนารักันมิตามิสะปะ สัพเพพบทาระปัตตาปัจเจกานันจะยังปรังอรันตานันจเตเจนะรักขันพันตามิสัพพะโสเดิมนะถิ่นภูสุนติข้าพเจ้าได้สวดสารทิยาพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมกราบที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบรมราชินาถพื่อมราชินีพันปีหลวงพุทเสดสุสวรรคารายขออิศรสองแห่บุญสุนตนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แข็งคาาปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งน้ได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยาโจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคาสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทวท้งขออีกทั้งขอเทวทาตทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในคุณส่วนนี้ปรดบัสิทธ ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระบิดายอดศักดิ์สิทธิ์ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จะสร้างขึ้นให้เลียนทุกผู้ทานุน้อภาพเทวานื้ภาพด่งวิทานื้อภาพอนศักดิ์สิทธิ์ออาในให้เป็นสริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุ